ผู้ดูแลจัดการสามารถสนับสนุนช่องของคุณได้หลายวิธี ขอแนะนำผู้ดูแลจัดการผู้ใช้เหล่านี้มีความสามารถเหมือนกับผู้ดูแลสามมาตรฐาน แต่สามารถจัดการคำที่บ้ล็อก
รู ว่าใจ
และเปลี่ยน
เมียพี่ อยากดีจ้า
โหมดแชท
ห้ามลำบาก
สวัสดีครับ
คนจะไปใจจะหนี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่ด้วยกัน ผัวนั้นคงไม่ดี
บ่ได้ลงคลิป ก็เลยมาไลฟ์สด
อยากหนี
สายัณห์วันรุ่งว่าซั่นแสงจันทร์
พี่ไป ใช่ไหม
เขียวสีทอง
นา
สวัสดีครับ โอ้คือถ่านิทานก้อมเนาะถ่าละครเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นก็ได้เบิ่ง
ป่าผัวกะ
ไหนล่ะจุเนื้อว่าซั่นว้าย
ขอยังได้บ่
แฮงหิวอยู่พอดี อุดม
ขัดของ กะจังนี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คำแพง
น้องเมียนอน
โอ้ย นอ
กำลังตัดต่อเพลงใหม่ มาแจ้งข่าวให้พี่น้อง ยู เอส เอ ส่งหัวใจบวกมาสามดวง ขอบคุณหลายๆเด้อ มื้อนี้ เตรียมเพลงใหม่มื้ออื่น ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเด้อ ฟังเบิ่ง สามโมงเช้า หรือเก้าโมงเช้า
กำลังจะ
อืม
ไม่มีสิทธิ์
สิสนุกสนานส่ำใดสิเป็นเพลงแนวใด พี่น้องติดตามมื้ออื่น สามโมงเช้าเด้อ ฝากพี่น้องแหน่ ผู้ใดมักก็แชร์ไปให้ผู้ได้ฟังนำเด้อ สิขอบคุณหลายๆ บ่ได้ออกเพลงมาโดนแล้วสามปีแล้ว สามปีกว่าๆ ตั้งแต่โควิดมานี่บ่มีเพลงใหม่ออกมา มีแต่เพลงโฆษณาซื่อนะครับ
แล้วไม่มีวี่แววเหลือความสำคัญ อยากฝากผัว
มื้อนี้เพิ่นกำลังตัดต่อ เอาให้ง่ายๆ ฟังสนุกสนุก ผู้ใดสินำไปร้อง cover ได้ บ่ว่ากัน เออ ไผสิไปร้องซิง ออก TikTok ก็ได้ ก็ขอบคุณนะครับ หรือรถแห่ ผู้ใดอยากเอาไปร้องทำมาหากินได้นะครับ หมอร้องหมอลำ ลำซิ่ง ลำยาว
ของเธอนงเยาว์
อนุญาตให้ร้องได้ทุกคนครับ น้องแตงโมคนน่ารักไปไหน น้องแตงโมนอนแล้ว เพิ่งมาโฮมกันมื้อนี้ มื้ออื่นก็ถ่ายละครนะครับ
คงเหตุใดคันอยากไปก็บอกแน่ชั่วแน่แม่อีหลาจะทำหน้าเปลี่ยนสี พอ
เอา
มันคง
บ่ได้ลงหลายมื้อพี่น้องก็หายหายหาย อย่าฟ้าวหาย อย่าฟ้าวหนีจากกันเด้อ มื้ออื่น ฟังเพลงใหม่
แล้วจังไป
งานเพลงสนุกสนุก โศกเศร้าเสียใจ หรือสิเป็นจั่งใด พี่น้องฟังได้ เบิ่งได้ สามโมงเช้ามื้ออื่น เจอกันนะครับ ความสนุกสนานมาฝาก บ่ได้ออกเพลงมาโดนแล้ว คนกาฬสินธุ์ เพลงใหม่คือสิม่วนเนาะครับ มื้ออื่นได้ฟังแน่นอนครับ
เมีย
ตอนนี้ตัดต่อเรียบร้อยแล้ว
ดีบ่ละ
อัดไว้โดนแล้วล่ะ บ่ทันได้มีฤกษ์มียามบ่
แค่หาคู่ให้ผัว
เพราะว่ามันยากนำอันเดียวหั้นล่ะ โควิดปล่อยออกมาก็จักสิไปแสดงไส แต่ตอนนี้มีงานแสดงติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เพลงเก่าเพลงใหม่สนุกสนานทีมงานตลกไปพร้อม
น้องกะยามาเปิด
รับในราคาแบบถูกถูกครับ บ่มีผู้ใดสิถูกคือผม ใกล้ไกลไปหมด บ่ได้ว่ากันงานน้อยงานใหญ่งานใหม่งานเก่า ร้องอยู่ขี้ดิน ร้องเทิงฮ้าน ร้องเทิงศาลาวัด ไปหมด คือบ่เอาพ่อใหญ่มาตินมาแสดงมิวสิกว่าซั่น อ๋อยังเพลงต่อไปครับ เพลงเกี่ยวกับฝรั่งมีอยู่ อืม เพลงนี้บ่ บ่ บ่มีเส้นเรื่อง แต่มีความสนุกสนาน มีความน่ารักของสาวๆ นะครับ เพลงนี้ รับรองว่าโดนใจพ่อบ้านสุคน โดนใจผู้ชายเฮา เพลงนี้บอกได้เลยนะครับ มื้ออื่นถ้าเบิ่ง อืม เปิดเบิ่งอยู่ช่องใดอ้าย เอฟ ซี เมืองเลย โอ้ย เอฟ ซี เมืองเลยเนี่ย พวกสีฟันเนี่ย ช่องสายัณห์วันรุ่งเด้อ มื้ออื่น อืม บ่แม่นสายัณห์พามวลเด้ สายัณห์วันรุ่ง มันมีสองช่องของผมแล้วก็มีช่องของอาจารย์แหลมอีกหอยนาเดอะซีรีส์ต้นรัก ต้นรักหยังก็มิวสิกดิต้นรักมิวสิกอันนี้มีละครให้เบิ่งสนุกสนาน ติดตามกันได้ทั้งสี่ช่องส่วนช่องผีบ้าผีบอกกับช่องติ๊กต็อกเดี๋ยวสิตัดไปลงให้เบิ่งเป็นตัวอย่าง ฝากงานเพลง ขอบคุณพี่น้องสุขุสุคนเด้อเพลงน้องเฮงเฮงก็ตกไปหมื่นกว่าวิวแล้วนะครับ ช่วงนี้บ่ได้ถ่ายละครก็เลยหาเพลงมาให้ฟังก่อนนะครับกำลังยุ่งยากหลายอันหลายแนว พี่อ้ายคือบ่ใส่ละใส่ละมีสาวมาแสดงนำมีผู้บ่าวบ่ <laughs> มีมีมีพี่อ้ายคือบ่เห็นเจ้าโดนแล้วครับ หลายมื้อแล้วบ่ได้ถ่ายละครนะครับ มาถ่ายติ๊กต็อกบ้าบ้าบอบอสายัณห์ วันรุ่งแฟนเพจ เข้าไปเบิ่งได้นะครับ ช่องติ๊กต็อกของผม มีแนวจิกหลิกหลอกๆอืมขอรอแค่แหละให้พี่น้องได้เบิ่งเอามื้อนี้บ่เว้าหลายเออ มันดึกแล้ว มาแจ้งข่าวซื่อๆดอก ขอบคุณทุกการติดตามเด้อขอบคุณพี่น้องสุขุสุคน ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ที่ให้ผมสายัณห์ วันรุ่งและทีมงาน ติดตามกันมาแต่โดน ขอบคุณหลายๆครับ